สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะคะ สวัสดีทุกคนที่เปิดมาเจอคลิปเป้ครั้งแรกนะคะ วันนี้เป้ก็ <laughs> วันนี้เป้ก็ ขอโทษนะคะ วันนี้หวยเราก็มา ให้เป้ให้รูดศูนย์ใช่ไหม ศูนย์ก็มา วี ไอ พี แต่ว่ามาหลักร้อยนะคะ มาหลักร้อยเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้เนาะ อ่า ให้ศูนย์สองมันก็ไปออกศูนย์สองสอง <laughs> ขอโทษนะคะ ขอโทษเนาะ มาเอาใหม่เนาะ มาเอาใหม่เนาะ วันนี้ อ้าว วันนี้ เด่น ห้า สายวิ่งสายลูดให้วิ่งห้านะคะ ลอง สี่นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าห้า ขอโทษนะคะ <laughs> ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ห้าแปดเนาะ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่แปด สามหนึ่ง สามห้า สามแปดนะคะ สามตัวเนาะ สองสี่แปดนะคะ เจ็ดห้าห้า หนึ่งห้าสี่นะคะ วิน หนึ่ง สี่ห้า สอง เจ็ดแปด สาม ก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสตินะคะ เอาพอประมาณตนเนาะ พอหอมปากหอมคอนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนเนาะ พอประมาณตนเนาะ ก็พรุ่งนี้ขอให้เป็นวันโชคดีของ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ พรุ่งนี้เย็นขอให้เป็นวันโชคดี รับเงินทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ